เตรียมขึ้นทะเบียนกิจการดูแลผู้สูงอายุภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
ทันข่าวทันเหตุการณ์ กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลย
ข่าว สาม ทีวีขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รับชมในตอนนี้ด้วยนะครับสบายดีกันไหมครับวันนี้ข่าว สาม ทีวีมีข่าวดีมาบอกอีกแล้วเช่นเคยเตรียมขึ้นทะเบียนกิจการดูแลผู้สูงอายุภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การดูแลผู้สูงอายุเป็นสิ่งที่ภาครัฐให้ความสำคัญเนื่องจากประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบและทำให้กิจการดูแลผู้สูงอายุเกิดขึ้นมากมายการดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุจึงเป็นการบูรณาการของหน่วยงานต่างๆร่วมกัน ในส่วนของการดูแลผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผมจุดได้เตรียมการรองรับและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนผู้ดูแลผู้สูงอายุโดยเร่งพัฒนาบุคลากรที่ทำหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุให้มีความเหมาะสมกับบริบทและสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันโดยการนำมาตรการหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นเบื้องต้นจำนวน สิบแปด ชั่วโมงเป็นฐานในการอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุซึ่งเป็นหลักสูตรที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบ เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ล่าสุดกรมสนับสนุนบริการสุขภาพโดยกระทรวงสาธารณสุขซึ่งดูแลด้านกิจการดูแลผู้สูงอายุออกมาย้ำว่ากิจการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงต้องมาขออนุญาตประกอบกิจการกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพตามพระราชบัญญัติปนพจุดสถานประกอบการเพื่อสุขภาพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา สามสิบสาม แบ่งเป็นสองกลุ่มได้แก่รายใหม่ต้องมาขออนุญาตก่อนเปิดกิจการส่วนผู้ดำเนินการต้องผ่านการอบรมสอบและมีใบอนุญาตจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพขณะที่ผู้ให้บริการก็ต้องผ่านการอบรมและมาขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการก่อนจะปฏิบัติไม้หันอากาศตีงานส่วนรายเก่าที่เปิดกิจการอยู่ก่อนแล้วให้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการใบอนุญาตเป็นผู้ดำเนินการและขอขึ้นทะเบียนเป็นผู้ให้บริการที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่วันที่กฎกระทรวงนี้ใช้บังคับภายในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคมปีพุทธศักราช ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อย่าลืมกดติดตามข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลยเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดโอกาสการการรับข่าวสารและสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินช่วยคนแก่เด็กผู้พิการหรือเกษตรกรและมาตรการต่างๆจากภาครัฐใครมีข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลยเดี๋ยวคำถามของท่านจะถูกยกมาอ่านออกอากาศในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ข่าว สาม ทีวี ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย